เราจะได้ภูมิใจกับคนชาติไทยเห็นไหมมีเรื่องดีๆไม่ใช่มาว่าโอ๊ยเราไม่มีอะไรเลยไปตีเข้ามา ไปเอาของเขามาไปโกงเขามา ขับไล่เขาไปไปยึดเมืองเขามาไปยึดจังหวัดเนี่ยตีกันตรงนู้นตรงนี้เนี่ยตีไปเอาเมืองเนี่ยไอ้เมืองนี้ทะเลาะกับเมืองนี้ไปเอาเมืองนี้มามึงภูมิใจเหรอมึงอย่างเงี้ย แล้วข้อเท็จจริงมึงก็ไม่มี แต่อย่างผมเนี่ยข้อเท็จจริงเพียบเลยมึงดูป่ะล่ะ บอกว่ามีก็มีไม่มีก็ ไม่มีไม่เห็นก็ไม่เห็นนะ เราจะได้ภูมิใจว่าเฮ้ยจริงเหรอดินแดนเรามีตั้งพันเมืองไปยังอินเดียเหรอ ใช่ใช่ใช่ อารยธรรมในอินเดียพิสูจน์ได้ไหมว่าของเราพิสูจน์ได้ ในฟิลิปปินส์บางส่วนได้ เวียดนามได้หมดเลยนะแถบเราเนี่ยได้หมดเลยอารยธรรมเนี่ยมันกระจายจากจุดศูนย์กลางออกไปเหมือนวงน้ำกระเพื่อมอ่ะมันไม่ใช่กระจายจากอินเดียแวะเข้ามาบ้านเรากระจายไปถึงตรงไหน อินเดียไม่มีกษัตริย์ต้องเวลาเราคิดภาพรวมหรือคิดค้นหาความจริงอ่ะต้องเริ่มจากสถาบันกษัตริย์ก่อน เขาครองเมืองไหนมั่งอะไรมั่งนะ เชื้อชาติมันถึงกระจายออกเป็นวงกว้างมีคนไทยไปไทยอาหมไทยอิสลามไทยนู้นไทยนี้ไป ทางเหนือไปยูนนานไปสิบสองพันนาไป ฟิลิปปินส์ไป เวียดนามมีคนไทยก็มีในเวียดนามมันทำไมจะไม่เมยนะไปดูเอา ในอินเดียยังมีเลยหมู่บ้านคนไทยยังมีเลยนะเขาอยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเขานู่นนะ ก่อนประเทศอินเดียจะไปตั้งประเทศกันทั้งนั้นก็มีนะ พวก ศรีลังกาเนี่ยหรือแม้แต่พวกเนี่ยก็น่าสงสารนะมันเป็นชนร้อยเผ่าของเราแต่เราไม่เอาเขาอ่ะ พวกอะไรอ่ะพวก ที่อพยพแล้วก็ไปอยู่ที่พม่าและพม่าขับไล่เขาไปอ่ะ แล้วก็ต้องกลับไปที่ศรีลังกา คนไทยทั้งนั้นเลยชนร้อยเผ่า ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะกล่าวอะไรถึงใครยังไงเนี่ย อันนี้พวกคนไทยทั้งนั้นเลยพวกสยามทั้งนั้นเลยนะ กระจายออกไปตามเมืองต่างๆนะของคนไทยทั้งนั้น และเราภูมิใจไหมถ้าประวัติศาสตร์ชาติเรากลับมาแต่เราต้องไม่ไปกำหนดไว้อยู่1826นะ แล้วพ่อขุนรามเนี่ยไม่ใช่กษัตริย์แน่นอนชัวร์ปกครองอาณาจักร นะ ชัยวรมันที่7ตอนนั้นน่ะเป็นกษัตริย์ พ่อขุนผาเมืองเป็นลูกเขย นะแล้วก็มีดองกันนะดองระหว่างพ่อขุนศรีธราธิปพ่อขุนบางกลางเท่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเขาเป็นพี่น้องเป็นเครือญาติกัน คนไทยนะคนไทยทั้งนั้นเลย นะขอมสมัครโขนลำพงคือตำแหน่งแม่ทัพชาวสยามนั่นแหละที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เขมร เราผิดหมดเลยประวัติศาสตร์เราแม่งเสียเขียนผิดหมดเลย จากความเชื่อของแต่ละคนแต่ละคนพอเรามาลิงก์รวมกันเนี่ยมันไม่ได้เป็นแผ่นเดียวอย่างที่ผมอธิบายเลย และเราพออธิบายตามเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้กันมานะไม่เจอประเทศไทย มาเจอตรงพ่อขุนรามเนี่ย โดยอ้างว่าก็ชัยวรมันที่7น่ะกษัตริย์เขมรยกให้เราแล้วไง ไม่ใช่ ชัยวรมันที่7เป็นกษัตริย์สยามพ่อขุนรามเนี่ยไม่ใช่กษัตริย์นะ แยกกันให้ออก สายวรมันนู่นเขาเป็นกษัตริย์พระบาทกมลเตง นะสายเรานี่มันแค่กมลเตง แยกกันให้ออกเจ้าเมือง ฉัตร5ชั้นตอนที่พระเจ้าชัยวรมันที่7อ่ะ ก็พระราชทานพระแสงขันชัยศรีแล้วก็พวก เครื่องราชูปโภคอ่ะนะเขาเรียกเครื่องราชูปโภค มันก็เหมือนกษัตริย์แต่พระราชทานให้ในฐานะเจ้าเมือง ก็เหมือนกับที่เราให้กัมพูชาไป มีฉัตร5ชั้นก็เครื่องราชูปโภคก็เหมือนกัน สมัยก่อนเขาก็เนี่ยอย่างนี้แหละใครครองเมืองเขาก็มีเครื่องราชูปโภคให้ไป ไม่ได้ให้ไปเป็นกษัตริย์ฉัตร5ชั้นไม่พอนะ ไปดูธงเขมรดูไปดูธงกัมพูชาดูได้ ไปดูเรื่องราวเก่าๆกัมพูชาดูว่าได้ฉัตรไปกี่ชั้นนะ ถ้าไม่เข้าใจ แหมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ นี่ผมเล่ามาจน เยอะขนาดนี้ นี่คือความยิ่งใหญ่ของสยามนะ ไอ้ต่างชาติถึงเอาเราไม่ลงทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสไล่เราไม่ลงไง แล้วทำไมรัสเซียรู้จักสยาม รัชกาลที่5ไปหา พระเจ้าซา พระเจ้าชา เขารู้จักสยามเป็นเพื่อนกัน ถ้าไม่ยิ่งใหญ่พอจะเป็นเพื่อนกันไหมอ่ะ เราคือจักรวรรดิ นะ ท่านอย่าตามมาบอกว่ามีนักวิชาการคนหนึ่งพูดว่าที่ประเทศเรามีปัญหาก็เพราะเอาไปเป็นความเป็นรัฐชาติจากยุโรปมาจึงกลายเป็นพวกชาตินิยม เกิดการคลั่งชาติและสร้างความเป็นอื่นที่ด้อยและสร้างความเป็นอื่นที่ด้อยกว่าอวดความเป็นไทยที่เหนือกว่าตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นตั้งแต่รัชกาลที่ 4แม้แต่เพลงไทยเรายังเหยียดชาติอื่นเช่นเพลงเขมรพายเรือมอญดูดาวพม่าแทงกบแขกต่อยหม้อเป็นต้นโอ้เลอะเทอะ เวลาเราจะพูดถึงเราจะดูถูกใครหรือว่าไอ้นี่เราต้องไปดูประวัติศาสตร์ที่แท้จริงอย่างที่ผมเล่ามันเป็นมายังไงเรายิ่งใหญ่ยังไงการที่เราไปด้อยค่าชาติอื่นเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่หรอกบางทีมันก็เป็นพวกเดิมพวกเรานั่นแหละนะก็เป็นการแต่งเพลงไม่ใช่ด้อยค่าก็สนุกสนานกันไป นะ อย่างเพลงค้างคาวกินกล้วยอย่างเงี้ยตอนนี้เขมรมันก็เอาไปร้องไปรับแขกบ้านแขกเมืองมันน่ะมันก็บอกเป็นเพลงของมัน ตลกแล้วมึง เราไม่ได้ดูถูกเขาแต่เรายิ่งใหญ่จริงๆนะและเราก็ไม่เคยดูถูกชาติอื่นสยามเมืองยิ้มเราเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะ นั่นคือเราได้ผ่านการ พัฒนาต่อเนื่องมาอย่างยาวนานนะ เราไม่ใช่ประเทศเพิ่งเกิดไม่มีรากเหมือนไอ้อย่างเขมรหรือกัมพูชาประเทศเพิ่งเกิดใหม่ถึงมันจะมีรากเดิมจากสยามมันก็ไม่แน่นหนาพอนะ มันก็ได้แต่เคมเอาวัฒนธรรมเราให้ไปหากษัตริย์มึงให้เจอก่อนถ้ามาบอกเป็นอารยธรรมโบราณเนี่ยเป็นอารยธรรมกัมพูชาไปหากษัตริย์กัมพูชาดั้งเดิมมาให้ดูหน่อยนะ เพิ่งได้รับไปเมื่อนี่ แล้วมันจะเป็นเจ้าของอารยธรรมโบราณได้ไง จริงอยู่มันเป็นของสยาม เพราะสยามเป็นกษัตริย์ กัมพูชาเพิ่งมีกษัตริย์ จะเป็นอารยธรรมเพียงแต่ว่าเป็นอารยธรรมของสยามที่ตกค้างในประเทศอื่นๆที่เกิดใหม่เข้าใจยัง แบบเนี้ย ตัวมันเองอะเหยียดคนไทยด้อยค่าคนไทยมันถึงเขียนอย่างเงี้ยไอ้คนพวกเนี้ยมันอาชาตินิยมเสียข้าวสุกหนักแผ่นดินนะผมฝากด่าไปเลยผมไม่รู้คุณเขียนถึงใครมาเนี่ย สารเลวไอ้คนพวกนี้อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน นะแล้วแทนที่คนไทยอ่ะ ไอ้นักเรียนไทยนักเรียนประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยผมเคยพูดอย่างเงี้ยแม่งก็ออกมาด่าชาตินิยมมาลุมด่า โอ้ยพวกมึงนี่แม่งหนักแผ่นดินกันทั้งนั้นไม่รู้ความจริงแล้วมันก็ไม่ยอมฟังความจริง นะ หาว่าเราบ้ามึงก็ไปหากษัตริย์ของแต่ละประเทศมาให้ดูที่มันเริ่มต้นกันตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วถึงจะเข้าใจหรือว่าไปหากษัตริย์อย่างตามที่ผมบอกเนี่ยแหละ มึงจะเจอความจริงนะ คือตอนนี้ประวัติศาสตร์มันเริ่มเปลี่ยนจากข้อเท็จจริงหรือว่า สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยแหละนะแต่ใครพูดก็เหมือนกันนะผมยินดีถ้ามันเหมือนกัน เพราะว่า ผลที่ดีมันตกอยู่กับประเทศเราเองอย่างเช่นว่าทุกคนมีการศึกษาเหมือนกันหมดและเข้าใจทิศทางและความเป็นจริงตามที่เราเป็นที่สยามเราเป็นเนี่ย ตามความถูกต้องด้วยนะเรายิ่งใหญ่มาก ดีใจไหมอ่ะภูมิใจไหมอ่ะ ไม่ใช่ไปให้ไอ้พวกนักวิชาการ ต่างชาติก็ดีหรือชาติตัวเองอ่ะด้อยค่าชาติตัวเองเนี้ย แล้วก็ไปแก้ต่างแก้ตัวหรือโยนอารยธรรมไปให้ชาติอื่นนะโดยที่ไม่ได้สืบค้นความจริงอ่ะ เขมรเรื่องเดียวเนี่ยกษัตริย์มันไม่มีกัมพูชาเพิ่งมีกษัตริย์ ประเทศอื่น ไม่ใช่เจ้าของอารยธรรมเป็นประเทศที่หลุดออกไปจากสยามไปเป็นประเทศเกิดใหม่ แค่นั้นเองจบ แล้วเดี๋ยวมึงจะรู้ได้ไงผมบอกแล้วไงผมไปตามพิสูจน์ซากอารยธรรมที่อยู่ในประเทศต่างๆเหล่านั้นได้นะไอ้ประเทศเกิดใหม่ทั้งหมดเนี่ยนะใต้อุษาคเนย์ นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมไม่ได้มีความเชื่อหรืออยากดังอะไรนะแต่เพียงแต่ผมบอกว่านี่แหละคือสยามประวัติศาสตร์ของพวกเรามันยิ่งใหญ่มาก แล้วคนที่จะนำพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยเป็นจริง ทุกคำพูดที่ผมพูดเนี่ยมันสามารถนำพิสูจน์ได้นะผมไม่ได้พูดลอยๆ ถ้าท่านตามผมมาตลอดผมไม่เคยพูดโกหก จริงอยู่มันอาจจะมีข้อมูลคลาดเคลื่อนนิดนึงแต่ว่าภาพรวมของมันมันเป็นแบบนี้ แหม มึงหากษัตริย์มันให้เจอก่อนนะมึงหาประเทศ โบราณของมันนะให้เจอก่อน แล้วมึงค่อยพูดเรื่องอื่น ค่อยไปพูดไปสรุปว่าเป็นอารยธรรมของเขมร มันจะสวยกว่าไงเดี๋ยวมึงจะหน้าแตกเพราะนั่นมันอารยธรรมสยามทั้งนั้นสมชายพิสูจน์ได้หมดนะ ท่านสุริยะสอนสิทธิ์สวัสดีครับท่านขุนพัฒน์สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับ ท่านสุภเลิก รัชดาวงศ์ บันทึกของลาลูแบร์บอกว่าคนไทยในประเทศสยามเรียกตัวเองว่าคนไทยแสดงว่าต่างชาติเรียกเราว่าประเทศสยามตามที่จีนที่เรียกมาแต่เก่าก่อนว่าเสียมกกใช่ครับถูก จีนเขาก็ยังเรียกเราเสียมกกเสียมหลอกกกเสียมหล่อตือพวกหมูสยาม พวกประเทศสยามเสียมหลอกกกก็คือแปลว่าประเทศสยาม ตือมันแปลว่าหมู นะกกมันแปลว่าประเทศ เสียมหลอกกกก็คือประเทศสยาม เราก็ยังใช้คำนี้จีนก็ยังเรียกเราอยู่ติดอยู่อย่างนั้นแต่ว่าไอ้นักประวัติศาสตร์ไทยไม่รู้เรื่องเราเรียกตัวเองว่าไทยไงมันก็มีไทยดำไทยลื้อไทย ไทยใหญ่ไทยอาหงไทยอิสลามไทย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 มันเป็นชนร้อยเผ่าไง เราก็เรียกตัวเองว่าไทยนะ แต่ว่าประเทศมันเรียกว่าสยาม ประมาณนั้นน่ะและสยามก็คือไทยพอเปลี่ยนไทยก็เป็นสยามก็เป็นอย่างนี้ไง จะเรียกไทยหรือเรียกสยามก็ประเทศเดียวกันมันก็คน นะ เราไม่รู้ว่าอย่างที่บอกกันเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นคนมาจากไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมถามว่าเนี่ยตอนอยุธยาแตกนะ เราย้ายเมืองมาสร้างเมืองใหม่เป็น กรุงธนบุรีใช่ไหม เราเป็นคนไทยป่ะอยุธยาเราเป็นคนไทยไหมเป็น พอเราย้ายมากรุงธนบุรีเราเป็นคนไทยไหมเป็น พอเราย้ายมา กรุงรัตนโกสินทร์เราเป็นคนไทยไหมเราก็เป็น เราก็เป็นคนไทย และคนทวาราวดีเป็นคนไทยไหม ก่อนที่จะมาอยุธยาไม่รู้ มันก็ต้องเป็นคนไทยมาก่อนแล้วก่อนทวาราวดี ก็ต้องเป็นคนไทยมาก่อน แล้วก่อนหน้าทวาราวดี ก็เป็นคนไทยมาตลอดมึงคิดว่าคนไทยเกิดมาจากบอกไม้ไผ่ไง พออยุธยาโดนตีล่มสลายหายไปแล้วคนไทยแม่งตายในอยุธยาหมดเลยหาสร้างไม่เจอไง มันก็จะมาเป็นคนไทยคนไทยแล้วก็คนไทย แล้วไงอ่ะ มันก็สืบทอดต่อเนื่องมาไงกษัตริย์ก็เหมือนกัน ก็สืบทอดต่อเนื่องกันมาไง ก็แค่นั้นแหละก็สืบหาเอาดินะ ง่ายจะตาย ไม่ได้ตายหมดประเทศไงแล้วอย่างขอมหายไปหมดนะขอมไปไหนอ่ะ ก็ต้องสืบทอดต่อเนื่องมาแต่ขอมมาไม่ใช่เผ่าพันธุ์ขอมมันเป็นเรื่องของตำแหน่งแล้วก็ ปวดหัว นะ พอแม่งไปตีเป็นเผ่าพันธุ์ปุ๊บแล้วคนขอมมันหายไปไหนหมดนะ ก็มันเป็นเขมรไง มึงสรุปได้ดีมากไง เตะหมูเข้าปากหมานะ คือมันมีกลุ่มหนึ่งนะอย่างไอตอนแรกมันก็บอกอารยธรรมขอมโบราณ พอสักพักหนึ่งมันเปลี่ยนเป็นอารยธรรมเขมรโบราณ แล้วมันก็บอกว่าไอ ปราสาทที่อยู่ทางอีสานเนี่ยปราสาทหินนี่ก็ของมันทั้งนั้นเลยเป็นอารยธรรมของเขมรทั้งหมด มันจะถือโอกาสบุกขึ้นมายึดไงอย่างน้อยสด็อกกอกทมเนี่ยมันจ้องแล้ว แล้วเดี๋ยวมันก็เอาปราสาทนู้นปราสาทนี้ที่มันออกมาสำรวจนั่นแหละ อ่านเกมมันออกนะ อ่านเกมมันออกผมถึงบอกว่ามึงไปหากษัตริย์เขมรให้เจอก่อนแล้วมึงค่อยอ้างอารยธรรมนะ มันถึงแค้นหมุงที่ผาย ต่อสู้กับมันแต่ไม่รู้ตอนนี้มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่เห็นมัน นะ หรือว่าบางตัวเนี่ยเขมรแปลงมาอย่าง ประวัติศาสตร์อย่างดูเหมือนดีอะประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาบ้านเราหรืออะไรอย่างเงี้ยพอสุดท้ายแม่งจะหักมุมเข้าไปเขมรหมดนะถึงแม้ไอ้สื่อสิ่งพิมพ์เกี่ยวกับ อ้างพวก ประเพณีวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่เขมร นะ ไปอ่านดีๆสุดท้ายแม่งหักมุมเข้าเขมรเฉยเลยอ่ะ เมื่อมันจะพูดอะไรมาสุดท้ายแม่งหักมุมวกเข้าไปเขมรหมดอะไรก็เขมรหมดเขมรหมด วันนี้เราคงรู้แล้วนะเขมรไม่มีกษัตริย์ จบเลยไม่ต้องไปเถียงอะไรกับมันเขมรไม่มีกษัตริย์มันไปหากษัตริย์มายืนยันก่อนถ้าไม่มีมันก็น็อกแล้วนะ ไม่มีกษัตริย์มึงจะเอาเงินที่ไหนมาสร้าง เป็นวรรณทาสอยู่ในบ้านเจ้านายอ่ะ อย่าให้เหลาเดี๋ยวแหลมและไอ้นักประวัติศาสตร์ไอ้เนี่ยอวยเขมรเนี่ยมึงไปคิดใหม่นะ จันไรนะ อวยแต่ต่างชาติเตะหมูเข้าปากหมา แล้วก็ไปแก้ต่างแก้ตัวหารู้แทนพวกมันหมดเลย มึงไม่เห็นแก่ประเทศชาติบ้างเหรอนะ กรณีพิพาทเขาพระวิหารทำไมเราต้องเสียพื้นที่ในทะเลและทรัพยากรในทะเลเพราะยึดแผนที่ฝรั่งเศสอัตราส่วนที่เอาเปรียบเราบ้าง เราจะทำอะไรได้บ้าง คือยึดอารยธรรมคืนสิครับแล้วก็แสดงหลักฐานว่าเราเป็นเจ้าของอารยธรรมแสดงข้อเท็จจริงว่ามันไม่มีกษัตริย์แสดงข้อเท็จจริงว่าไอ้ฝรั่งเศสแม่งมั่ว แสดงดิแล้วก็เอาหลักฐานแสดงต่อตอนนี้มันก็ถูกถอนจะถกถอนมรดกโลกอยู่แล้วมั้ง แล้วตอนนี้นะ องค์การยูเนสโกเขาก็รู้แล้วว่าจักรวรรดิเขมรไม่มีจริง Khmer Empire อะไรนั่นนะไม่มี เห็นไหม นี่ก็เป็นเพราะว่ามันก็คิดว่าถ้ามันเปิดเกมแล้วมันจะชนะเราได้สิ่งเดียวที่เราจะชนะเราก็ต้องสร้างความชอบธรรม ความชอบธรรมหมายถึงว่าอะไร เราก็ต้องเอาความจริงข้อเท็จจริงอะว่ามันเป็นอารยธรรมของเราไม่ใช่อารยธรรมเขมร แสดงให้โลกรู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้คนสยามปลูกสร้างไว้ไล่ประวัติศาสตร์ให้ดีว่าสยามคือกษัตริย์เรามีกษัตริย์ปกครองอยู่ยาวนาน ไล่ให้โลกรู้ว่าไอ้พวก นักล่าอาณานิคมมันโกหกพวกมึงนะและพวกมึงก็ตัดสินผิดพลาด กับคำตัดสินก็ยังไม่สายนะ หรือว่าเราพวกเราก็ดีถ้าเรารู้ว่าเป็น ดินแดนของเราเป็นอารยธรรมของเราเนี่ยเราก็สามารถใช้ข้อมูลในการโต้แย้งในเบื้องต้นได้ หรือแม้ว่าในอนาคตลูกหลานแม่งยาวคืนก็สาธุนะ สมควรอยู่ เราไม่ได้เอาทั้งเล่ห์ทั้งกลแบบเขมรมาเคมนู่นเคมนี่แต่เราสร้างความชอบธรรมและข้อเท็จจริงใส่ลงไปนะเพื่อให้โลกรู้ ให้คนรู้จัก บรรพบุรุษให้รู้จักความยิ่งใหญ่ของสยามประเทศ ประเทศที่ดีที่สุดในโลกนะตอนนี้ น่าอยู่ที่สุดในโลกคือประเทศไทยนะ ให้เขารู้นะว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรอะไรมันก็หนีความจริงไม่ได้หรอกส่วนว่าเมื่อความจริงมันปรากฏแล้วไอ้พวกอวยเขมรอมกล้วยเขมรนี่แม่งก็จะได้รู้สึกอับอายขายหน้าแล้วก็ทำ เรื่องประวัติศาสตร์ให้มันถูกต้องด้วยกันซะนะ ไม่ใช่ตะแบงตะแบงแม่งก็ตะแบงอยู่อย่างนี้จนมันตายอ่ะนะ นั่นแหละแล้วส่วนอื่นมันจะตามมานะในเมื่อมันไม่ใช่ก็ต้องคืนเขาไปนะ ก็แค่นั้นถ้ามันเป็นของเราก็คืนเรามา หรือว่าถ้ามันไม่คืนเราก็หาทางทวงคืนให้ได้ ก็แค่นั้น ส่วนเรื่องอะไรมันจะตามมาถัดจากนั้นนะ มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าเราสร้างความชอบธรรมให้บรรพบุรุษเราก่อน ให้ประเทศเราก่อนสร้างความภูมิใจให้ คนไทยลูกหลานไทยก่อนเรื่องอื่นเดี๋ยวมันตามมาเองนะ ไม่เป็นไร นะ ท่านพระสมเด็จ บอกว่าจริงๆนะครับครูทหารรบกันตาย มหาศาล เพื่อรักษาดินแดนไว้แต่นักวิชาการกลับยกให้เขมรเฉยเลยไม่น่าจะมีพวกนักวิชาเกิดที่เราเสียดินแดนก็ดีเราเสีย ปราสาทพระวิหารก็ดีหรืออะไรเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าประวัติศาสตร์เรามันด้อยมันอ่อน หรือว่ามันไม่อยากนะมีผลประโยชน์มันแดกกันปกปิดความจริงไม่พยายามค้นหาความจริงนั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือบ้านเราเนี่ย เขาเรียกว่าระบบอุปถัมภ์ระบบ การเรียนรู้ระบบการเคารพครูบาอาจารย์ นะมันทำให้เราอะเชื่อครูบาอาจารย์และเราออกจากความเชื่อไม่ได้ นะอย่างถ้าเราทำวิทยานิพนธ์ที่ผมบอกอะถ้าเราบอกว่าพ่อขุนรามคำแหงไม่ได้ประดิษฐ์อักษรไทย แม้เราจะยกอ้างเหตุเยอะแยะไปเนี่ยวิทยานิพนธ์มึงไม่ผ่านหรอกมึงก็โยนโดนทิ้งกระตะกร้าไปตรงหน้าอาจารย์นั่นแหละไปหาเรื่องดีๆทำใหม่ เขาก็ไม่ฟังมึงเขาก็ทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย แล้วเราทำอะไรได้ ประท้วงไหมมีร้องเรียนได้ไหม แล้วก็จำยอมรับสภาพไปว่าไม่มีก็ไม่มีเดี๋ยวกูไม่จบ แล้วมันพัฒนาได้ไหมวงการเนี้ย ไม่ได้ เห็นไหมความห่วยแตกของระบบการศึกษาไทยระบบ อุปถัมภ์เนี่ยนะแบบประมาณอย่างนี้แหละ เรากลัว เราไม่กล้าแม้แต่ผมออกมาไลฟ์สดเนี่ย วันก่อนยังมาขู่ผมอยู่นั่นแหละก็มีอยู่อย่าพูดเรื่องการเมืองนะครับอันตราย อย่างนึกว่ากูกลัวมึง